เรียบร้อย
เฮ้ยตุ๊กตุนล็อกแมนนี่หว่า
อ่าใช่ครับผม อันนี้เป็นยางเก่าล็อกแมน
บางทีเราจะคุยเรื่องราคากับไอ้ฟี่เนี่ยฟี่อาจจะตอบราคาเรื่องได้ยากนะเพราะว่า ฟี่เนี่ยมีหุ้นส่วนหลายคนในร้านเรื่องของราคาเนี่ยอาจจะต้องโทรถามกันก่อนนี่ฉันพูดถูกใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เนี่ยของกองกองอะไรในร้านเนี่ยอาจจะต้องรื้อต้องหาหน่อยอ่ะ เห็นว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บร้านด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ในช่วงของการเก็บรา
แกมีไอ้นี่ด้วย นี่แบบว่าหลายคนน้ำตาไหลนะตัวเนี้ย ปามี่นะฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัว limited ของอ่าเล่นอะไร
ใช่นี่ฉันรู้จักดีบริษัทเล่นอะไร
ถ้าผมจำได้รู้สึกมันจะมี run number ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนลองอยู่ข้างหลังกล่องไหม
ใช่มี run number อยู่ นี่ทำห้าร้อยตัวตัวนี้เป็นตัวที่สามร้อยสิบ แล้วข้างหน้านี่ ผมรู้จักคนออกแบบด้วยก็จะเป็นตัวปามี่ในชุดคล้ายๆกับชุดนางฟ้านะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็มีอุปกรณ์อยู่นิดนึงกล่องนี่ทำเจ๋งมากเลยทำเป็นไดโอรามา
อ่า ถูกต้องทำเป็น
เออ
สาม ดี กล่องเนี่ยผมชอบมากเลยว่าวาง artwork สวยดี แต่ว่ามันก็จะอาจจะเก่าไปตามกาลเวลานะ เพราะว่าโอ้โห
อืม
ผมว่าบริษัทเล่นอะไรมันก็ตั้งแต่สมัยมาบุญครองชั้นเจ็ดอ่ะ
นี่ได้ตัวจริงพูดได้นี่นี่เจอนี่เองมาม่า ยู เอฟโอ
ใช่ ยู เอฟ โอ ราเมง
ユーフォー 仮面。さあ、お湯攻撃だ。焼きそばのソースイン揚げ玉ボンバー。
ตัวนี้น่าจะเป็น soft vinyl นะมีทั้งสองตัวเลยว่ะ
ใช่ครับ อันนี้คือครบเซตแล้ว
เดี๋ยวราคาให้ติดต่อหลังไมค์กันแล้วกันนะ
ได้ครับผม ตัวนั้นจะมีแถมซ่อมด้วยนะ
อ๋ออ๋อแถมซ่อมกินบะหมี่จริงๆ
ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
เออ อยู่ข้างในเนี่ยไม่รู้มองเห็นปะ
เออ แต่ซ่อมมันดูงองแงงมากเลย ไม่รู้ว่า
ไม่น่ากินได้จริง
น่าน่าจะเป็นซ่อมพ็อปมั้ง
หลังกล่องก็เป็น artwork สวยดีนะ
เออ
เดี๋ยวมีอะไรให้รื้ออีก